ออกมาแล้วเนี่ยก็เรียกว่าพี่น้องเกษตรกรเขาก็ลำบากกันพอสมควรกว่าจะได้มานะคะ วันนี้เองทางทหารจากกองทัพภาคที่สองค่ะ มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้าวเปลือกที่ตากอยู่บนถนนของพี่น้องเกษตรกรเพื่อป้องกันการถูกขโมยค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ทหารชุดเคลื่อนที่เร็วของกองทัพภาคที่สองนะคะจัดชุดลงพื้นที่ดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีที่จังหวัดนครราชสีมา หลังจากเกษตรกรส่วนใหญ่ค่ะลงมือเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปีเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็นำข้าวเปลือกไปตากผึ่งแดดไว้บนถนนเพื่อไล่ความชื้น ก่อนจะนำไปจำหน่ายให้กับโรงสีค่ะ
ก่อนหน้านี้นะครับเคยมีขบวนการลักลอบขโมยข้าวเปลือกของเกษตรกรนะครับทางเจ้าหน้าที่จึงจัดชุดออกลาดตระเวนนะครับออกตรวจเฝ้าระวังพร้อมกับให้คำแนะนำเกษตรกรว่าควรจัดคนหรือว่าจัดเวรยามนอนเฝ้าข้าวเปลือกที่ตากเอาไว้ตลอดเวลาจนกว่าจะเสร็จสิ้นการตากข้าวและควรมีกรวยสะท้อนแสงหรือว่าเครื่องหมายจราจรเพื่อเป็นการแจ้งเตือนประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะครับแน่นอนผลผลิตที่ได้มายากลำบากก็ต้องดูแลอย่าให้ใครมาขโมยเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่อง